มันอาจจะมีความเชื่อบางอย่าง หรือนิสัยบางอย่าง หรือวิธีการประพฤติตัวบางอย่าง ที่เราคุ้นเคยจนมาเป็นเวลานาน จนทำให้เราเชื่อและมั่นใจว่าเนี่ยคือความจริงของชีวิตของเรา เราเป็นเราแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้หรอก ตอนที่เราเกิดมาในโลกนี้สมองเรามัน fresh เนาะมันพร้อมรับทุกอย่าง input ทุกอย่างเราตีเป็นความจริงหมดเราจะตีโพยตีพายว่านั่นคือธรรมชาติและเป็นปกติ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่ NJJ Family Channel นะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกครั้งกับ episode podcast อีกอันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะมานั่งเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังกัน ชิวๆกันแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็พอดีเมื่อไม่นานมานี้ผมเพิ่งเขียน โพสต์หรือบทความอันหนึ่งที่ มัน เป็นสิ่งที่ผมเก็บไว้ในหัวใจมานาน แล้วก็เป็นสิ่งที่แบบเราคิด ไตร่ตรองทบทวนมาเป็นเวลานาน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมมากๆ เมื่อหลายปีก่อน เรื่องนี้ตั้งชื่อบทความว่า ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ แต่ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นนักสร้างทุกๆคนนะครับศัพท์ภาษาอังกฤษที่ผมใช้จริงๆ คือใช้คำว่า builder ซึ่งคำว่า builder เนี่ยเป็น จริงๆ ถ้าภาษาไทยแปลตรงตัวเหมือนกับเป็นผู้ก่อสร้างหรือเป็นนักก่อสร้าง เวลาเราพูดถึงคำว่าการก่อสร้างเนี่ยเรามักจะนึกถึงแบบช่างก่อสร้างจริงๆ ที่แบบเป็นคนสร้างบ้าน สร้างชิ้นงาน คนปั้นวาดภาพหรือแม้แต่คนที่สามารถที่จะสร้างอะไรด้วยมือของเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมาเรียนรู้เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วก็คือ ตั้งแต่ตอนแรกที่เราเกิดเนี่ยจริงๆแล้วเราเริ่มที่จะสร้าง ความคิดและความเชื่อของเรา บนพื้นฐานของสิ่งที่เราเจอและเผชิญ และได้รับประสบการณ์ อย่างที่พวกเรารู้กันเนาะพวกเรามี ตา มีหู มีจมูก มีปาก แล้วก็มีความรู้สึก ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ตัวประสาทสัมผัสของพวกเราเปรียบเสมือนกับ inputs หรือว่า ตัวสมองของเราจะรับข้อมูล แล้วจากข้อมูลต่างๆที่เราได้รับผ่านทางประสาทสัมผัสต่างๆของเรา เราจึงสามารถที่จะเอาข้อมูลนั้นไป process ไปสร้างความเชื่อไปสร้างความคิด และแน่นอนครับ จากความเชื่อเราก็จะไปสร้างและการกระทำและเป็นพื้นฐานของการที่เราสร้างนิสัยของเราด้วยเช่นกัน มันแปลว่าถ้าเราเข้าใจว่าเราสามารถเป็นนักสร้างด้วยความคิดของเราเอง ผมก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยงั้นมันก็แปลว่าเราสามารถที่จะสร้าง ชีวิตที่เราต้องการได้ และเราก็สามารถที่จะสร้างอนาคตที่เราต้องการให้เป็นได้ด้วยเช่นกัน เล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ฮะ ในบทความนี้ผมมีภาพไว้ให้ดูอันหนึ่ง เป็นภาพของเครื่องบินอยู่ในระหว่าง หุบเขาอันหนึ่งที่แบบมีต้นไม้เหมือนอยู่ในป่านะครับ ก็ผมตั้งคำถามกับผู้อ่านว่า พอเราเห็นภาพนี้แล้วเรานึกถึงอะไร หรือว่ามันมีคำถามอะไรที่เข้ามาที่หัวบ้าง ตอนที่ผมดูภาพนี้ครั้งแรกเนี่ยผมก็แบบตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยไอ้เครื่องบินนั้นมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะแล้วทำไมมันถึงไปอยู่ตรงนั้นได้แล้ว มันเป็นภาพที่ generate จาก AI หรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมาย้อนคิดก็คือว่า เรากลับไม่ตั้งคำถามเกี่ยวกับต้นไม้หรือป่านั้นเลยมันเป็นเพราะว่าอะไรครับมันเป็นเพราะว่าพื้นฐานของความรู้ของพวกเราและ ประสบการณ์ของพวกเราจากตั้งแต่เด็กๆจนมาถึงตอนนี้ เราตั้งเป็นสมการในหัวของเราสมองของเราเรียบร้อยแล้วว่าต้นไม้ที่อยู่ในกลุ่มเท่ากับป่านะครับเพราะความเชื่อ ของเราอันนั้นและเพราะพื้นฐานที่เราเจอเราเห็นเราสัมผัสสำหรับคนที่ชอบเดินป่าสำหรับคนที่ชอบอยู่ในธรรมชาติเราเจอเราเห็นเราอยู่กับมันเพียงพอจนเราเชื่อแหละว่าเนี่ยคือความจริง ของโลกอันนี้คือความจริงที่เรามั่นใจได้เลยว่ามันเป็นจริงแน่นอนเราไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามเราไม่ต้องมานั่งแบบสงสัยอะไรเพิ่มเติมเห็นต้นไม้ในกลุ่มใหญ่ๆมีสีเขียวๆเยอะๆน่าจะเป็นป่า แต่เครื่องบินล่ะเครื่องบินเนี่ยปกติเราจะเห็นที่ไหนครับเห็นที่สนามบินเห็นอยู่บนท้องฟ้าบ้าง หรือเห็นตอนที่อยู่บนรันเวย์ระหว่างที่เขากำลังจะ take off หรือกำลังจะขึ้นเครื่องไปสักที่หนึ่งเครื่องบินในการที่มันจะไปอยู่กลางป่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะแปลกและเป็นสิ่งที่น่าจะตั้งข้อสงสัยมากกว่าจริงไหมครับ ถูกไหม ถ้าเปรียบเทียบกันมันเหมือนกับเรามีความเชื่อในบางอย่างเพราะ บนพื้นฐานของประสบการณ์ที่เราเจอมันมากเพียงพอสัมผัสมันมากเพียงพอได้เห็นได้ยินได้กลิ่น มันมากเพียงพอจนเราเชื่อมั่นว่าเนี่ยคือความจริง บวกกับอีกอันหนึ่งที่เราคุ้นชินแบบหนึ่งคือเครื่องบินที่อยู่บนอากาศอยู่บนท้องฟ้าหรือจะเป็นอะไรก็ตามดังนั้นพอเราเห็น มันอยู่ในที่ที่ค่อนข้างจะแปลกแล้วพิสดารเราเลยตั้งคำถามเช่นเดียวกันกับความคิดของเราความเชื่อของเรามันด้วยความเคยชินในการที่เราเห็นสัมผัสรู้สึกได้ยิน มันอาจจะมีความเชื่อบางอย่างหรือนิสัยบางอย่างหรือวิธีการประพฤติตัวบางอย่างที่เราคุ้นเคยจนมาเป็นเวลานานจนทำให้เราเชื่อและมั่นใจว่าเนี่ยคือความจริงของชีวิตของเราเราเป็นเราแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้หรอกเพราะมันมีบางอย่างที่มันอาจจะเคยเกิดขึ้นในอดีตที่เราเห็นจนมันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นปกติของเราไปจนเราเชื่อมั่นว่าเฮ้ยฉันไม่มีทางที่ฉันจะเปลี่ยนได้เฮ้ยอันเนี้ยก็คือตัวฉันน่ะสันดานฉันเป็นอย่างเงี้ยอันเนี้ย ฉันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วคุณครูก็บอกว่าฉันเป็นแบบนี้พ่อแม่ฉันก็บอกฉันเป็นแบบนี้เพื่อนๆฉันก็บอกฉันเป็นแบบนี้เมื่อความคิดแบบนี้มันเหมือนเป็นอินพุตเนาะที่เข้ามาให้เราเรื่อยๆตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำพอมันตอกย้ำบ่อยๆเราก็เริ่มแบบมันเริ่มเข้าไปใน inner แล้วมันเริ่มเข้าไปในจิตใจของเรา เราก็เริ่มแบบเฮ้ย มันน่าจะเป็นจริง แล้วพอเราเริ่มใกล้ความเชื่อของเรา มันใกล้จะฝังเข้าไปในรากลึกของความคิดของเรา มันก็เริ่มจะมีการกระทำออกมาประพฤติตามความเชื่อนั้นๆ ดังนั้นมันก็จะกลายเป็นการ take action หรือการประพฤติตัว ซึ่งการประพฤติตัวย้ำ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 ซักๆซ้ำย้ำซ้ำๆบนพื้นฐานของความคิดบางอย่าง มันก็กลายเป็นอะไรครับ เป็นนิสัยหรือเป็นสันดานของเราไปได้ ซึ่ง ถ้าเราเข้าใจหลักการนี้ในทางกลับกัน ถ้าเราเคยเชื่อแบบหนึ่งและกระทำออกมาแบบหนึ่งถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนความเชื่อของเราได้ การกระทำของเราก็น่าจะเปลี่ยนจริงไหมครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่กำลังฟัง podcast นี้อยู่ กดเข้ามาเพราะว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราหิวเราอยากจะได้ชีวิตบางอย่างที่ดีกว่าเราแบบมันมีความแบบมันมีไฟในจิตใจของเราที่แบบ I want more เราอยากได้มากกว่าจากชีวิตให้มากกว่านี้ แล้วเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว ผมก็อยู่ใน stage นี้หรืออยู่ใน ขั้นตอนนี้เหมือนกันที่ตอนนั้นเจอเหตุการณ์ อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วแบบอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะหดหู่แล้วแบบคิดจะฆ่าตัวตายแล้วก็คิดตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นยังไม่มีสื่อดีๆที่เยอะแบบนี้ยังไม่มีช่องดีๆของพี่ๆมากมายที่เพิ่งออกมาทำกันใน 3-4 ปี ที่ผ่านมาตอนนั้นคือแบบมันไม่มี ผมจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ผมก็ไปเจอคำสอนของดร.แคโรไลน์ ลีฟนะครับซึ่งเธอเป็นศาสตราจารย์ทางด้านจิตวิทยาและเป็นนักวิทยาศาสตร์ทาง neuroscientist หรือว่าแกเป็นคนศึกษาวิธีการทำงานของสมอง ซึ่ง ในหนังสือของแกในคำสอนของแกใน podcast ของแกเนี่ยแกสอนว่าอย่างนี้ฮะความคิดของเรามันถูกสร้างเปรียบเสมือนกับต้นไม้อะครับต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยก่อนที่มันจะขึ้นมาเป็นหนึ่งต้นที่เราเห็นที่แข็งแรงที่เป็นร่มเงาให้พวกเราไปอยู่เนี่ย มันต้องเริ่มจากอะไรครับมันต้องเริ่มจากเมล็ดเนาะต้องเริ่มจากพืชพันธุ์บางอย่างเมล็ดนั้นมันก็ต้องถูกไปหว่านในดินแล้วก็ทำอะไรครับรดน้ำ จนรดน้ำได้รับสารอาหารเพียงพอจนมันก็ค่อยๆงอกงามตามกาลเวลาขึ้นมาเป็นต้นไม้ให้กับพวกเราเห็นและก็อยู่ใต้ร่มเงาแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็แน่นอนครับ ขยายเผ่าพันธุ์เพื่อจะสร้างต้นไม้อื่นๆตามฤดูกาลของเขา สิ่งที่เธอสอนก็คือว่า ความคิดของเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับต้นไม้ต่างๆเหล่านั้น แล้วความเชื่อของพวกเราก็เหมือนกับต้นไม้ที่แข็งแรงและหากมันแข็งแรงเพียงพอมันก็จะออกมาเป็นผลลัพธ์ในการกระทำของเราหรือในสันดานที่เราทำจนเคยชิน ถ้าวันนี้เรามีต้นไม้ที่มันไม่ดีที่มันขวางทางเราอยู่เราทำอะไรครับหลายคนก็ตัดหลายคนก็ถอนรากถอนโคน ไปไว้ที่อื่น ความคิดเราก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน หากเราเข้าใจแบบนี้ มันแปลว่า ความเชื่อของเรา ถ้าเราเริ่มที่จะตั้งคำถามว่าความเชื่อต่างๆ ที่เราเคยคิดเกี่ยวกับตัวเรา หรือความที่เราคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ หรือความเชื่อในศักยภาพของเรา ถ้าเรา เชื่อมั่นว่าบางอย่างเราทำไม่ได้ เพราะมันเคยมีบางอย่างมีใครบางคนมาพูดว่าเราทำไม่ได้หรอก เพราะเราไม่เก่งเราไม่สวยเราไม่หล่อเรา ไม่มีความสามารถไม่มีพรสวรรค์เราไม่ได้เกิดมาในฐานะดีเรา โชคชะตาเรามันไม่ดีเอง คืออะไรก็ตามที่มันพูด ถ้าเรา เชื่อแบบนั้นถ้าเราเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น เราสามารถที่จะเริ่ม ถอนรากถอนโคน ความคิดเหล่านั้น และทดแทนความคิดเหล่านั้น ด้วยความคิดที่ถูกต้อง และเนี่ยคือสิ่งที่ผมทำ เมื่อ 10 ปีที่แล้วตอนที่ผม เรียนรู้ถึงคำสอนจากดร. Caroline Leaf ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของคอนเซ็ปต์หรือว่าหลักการที่เรียกว่า neuroplasticity ของสมอง ก็คือความสามารถในความยืดหยุ่นของสมองของมนุษย์ของเราที่สามารถจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ด้วยการตั้งใจที่จะเรียกว่าทำงานนะครับทำงานที่จะตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ด้วยการปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนความเชื่อ ทดแทนถอนรากถอนโคนความคิดที่ผิด ด้วยความคิดที่ถูกต้อง และสิ่งที่ผมทำในช่วงนั้นคือผม list หรือว่าผมเขียนทุกความเชื่อที่ผิดผิดที่ผมรู้สึกว่า มันฉุดไม่ให้ผมไปถึง ศักยภาพของผมอะผมไล่เรียงมันออกมาให้หมด หรือศัพท์ที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า limiting beliefs ผมเขียนมันออกมาให้หมด แล้วผมก็เริ่มตั้งคำถามกันทุกๆ อันเลย เหมือนกับที่เรามอง สถานที่ถ้าหากเราไปซื้อบ้านใหม่แล้วเรากำลังมองออกไปว่าเฮ้ยมันมีต้นไม้ต้นไหนที่มันดูแล้วมันไม่ถูกที่ถูกทางไหมที่มันขวางทางเรา เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราอยากจะสร้างบ้านตรงเนี้ยที่สวยงามที่เต็มล้นด้วยความสุข เราอยากจะมีชีวิตที่เติมเต็ม ตัวเราเองที่เป็นพระพรกับคนในครอบครัวที่ เป็นชีวิตที่เราตื่นมาทุกๆวันแล้วเรามีไฟที่จะไปทำงาน เรามีไฟที่จะใช้ชีวิต ถ้ามันมีความคิดอะไรที่มันฉุดรั้งทำให้เราไม่ไปถึงจุดนั้นน่ะเราต้องมาทำการจัดการต้องถอนรากถอนโคน แล้วก็ต้องทดแทนสิ่งต่างๆ เหล่านั้น ด้วยเมล็ดใหม่ ที่ดี เป็นเมล็ดที่มันจะงอกงามออกมา เป็นต้นไม้ที่เราต้องการจะให้เป็น ที่มันจะคอยเป็นสิ่งที่จะฟื้นฟูจิตใจของเรา เป็นสิ่งที่มันจะเป็นคุณค่ากับชีวิตของเรา เป็นความคิดและเป็นต้นไม้ที่จะเป็นประโยชน์กับผู้อื่น ครอบครัวของเรา แล้วเป็นต้นไม้ที่จะเป็นรากฐานของสันดานใหม่ๆที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายในชีวิตของเราได้ย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าตั้งแต่เด็กจนโตจนจบมหาลัยเนี่ย ผมมีความเชื่อลึกๆว่าผมโง่เพราะว่าผมไม่เคยที่จะนั่งเรียนเหมือนคนปกติได้ คือตอนนั้นมันยังไม่มี concept เรื่องแบบคนสมาธิสั้นเรื่องADD เรื่อง ADHD อะไรพวกนี้คือมันเป็นเรื่องที่แบบเมื่อก่อนคือแบบ you เรียนไม่ได้ก็คือแสดงว่า you ไม่เก่งก็คือ you โง่อะหรือ you ไม่สามารถจะมีสมาธิได้ในการเรียนก็คือ you ไม่เก่งจบ มันไม่มีแบบคำถามตอบมันไม่มีการมานั่งแบบถามตอบมานั่งถกอะไรกันแล้วมันคือจบแค่นั้น ซึ่งผมมาค้นพบว่าแล้วเพราะการที่ผมเรียนไม่ได้ผม concentrate ไม่ได้ผมโฟกัสในชั้นเรียนไม่ได้ มันเลยทำให้คุณครูแล้วก็ เพื่อนๆที่อยู่ในคลาสร่วมกันเนี่ยก็มองว่าแบบเหมือนผมไม่ได้เป็นคนเก่ง แล้วเราไม่ได้เก่งในการเรียนเพราะว่าเราเรียนไม่รู้เรื่องเพราะว่าวิธีการเรียนที่เราสามารถจะเรียนได้ที่เราสามารถจะรับข้อมูลได้มันแตกต่างกับคนอื่นเราก็เลยไม่สามารถที่จะทำสอบได้ดีคะแนนเราก็ไม่ดีแถมพอเราเห็นว่าเฮ้ยฉันเรียนไม่ดีฉันไม่ได้เก่งขนาดนั้นฉันเหมือนกับแค่ สิ่งหนึ่งที่เก่งอย่างเดียวคือเอาตัวรอดเก่งแต่ไม่สามารถจะตั้งสมาธิเรียนเหมือนคนอื่นๆได้ ดังนั้นมันก็เลยเป็นความเชื่อที่แบบฝังเข้ามาในใจตั้งแต่เด็กๆสุดท้ายพอไปทำนู่นทำนี่แล้วมันแบบเหมือนพอทำแล้วก็ไม่ได้รับความชื่นชมเท่าที่คิดหรือเท่าที่ตัวเองคาดหวังแล้วกัน ก็เลยเริ่มคิดว่าแม่งกูไม่เก่งอะไรเลยว่ะ กีฬาก็ไม่เก่งเพื่อนวิ่งเร็วกว่าเพื่อนฟิตกว่าเพื่อนหน้าตาดีกว่าเพื่อนพูดเก่งกว่าเพื่อนรวยกว่าโอ้โหตั้งข้อเขาเรียกว่าcompare หรือข้อเปรียบเทียบเต็มไปหมดกับชีวิตสรุปสุดท้ายย้อนกลับมาตัวเองกูไม่เก่งอะไรเลยดูแลท่าทางชีวิตนี้คงทำอะไรไม่ได้แน่นอนเลย ซึ่ง พอผมโตขึ้นมาแน่นอนครับจากการที่เราเรียนได้เรา เข้ามหาลัยได้เราได้รับการตอบรับอะไรมันเริ่มมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเข้ามาแต่ในถึงกระนั้นก็ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับเรา default หรือว่าเราย้อนกลับไปที่สันดานลึกๆของเราในความเชื่อที่มันหยั่งรากลึกมากๆในจิตใจและความคิดของผมเนี่ยว่าแม่ง กูแบบ สุดท้ายแล้วคือเราเก่งไม่พอเราเป็นผู้นำที่ดีไม่พอ เราไม่ฉลาดเองเราโง่เองแล้ว มันก็เลยทำให้เราเจอ สถานการณ์แบบนี้แต่ผมอย่างหนึ่งที่ผมรู้และผมมั่นใจก็คือตอนช่วง10 ปีตอนช่วงตอนที่ผมเจอเหตุการณ์ระหว่างที่ทำงานในองค์กรแล้วเนี่ยแล้วตอนนั้นที่ผมรับมาเป็นตำแหน่งผู้นำเรียบร้อยเนี่ย ผมไม่มีทางเลือกเนาะเรา เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ เราต้องเป็นผู้นำให้ได้ เราต้องนำองค์กรให้ได้ และเราต้องไม่ give up เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยไว้วางใจเราเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราต้องหาทางที่จะ get through หรือจะสามารถต้องสามารถที่จะ push ผ่าน จุดตรงนั้นไปให้ได้ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เราก็เลยต้องเสาะหา เครื่องมือเสาะหาความรู้เสาะหาวิธีการที่จะเอาชนะจุดนี้ให้ได้ ก็เลยไปเจอคำสอนของ ดร. Leaf และจากตรงนั้นเองก็เลยสามารถที่จะเริ่มเขาเรียกว่าทำการบ้านกับตัวเองเซตเวลาใช้เวลานานมากๆ ใช้เวลาหลายเดือนแล้วถึงทุกวันนี้ผมก็ยังต้องฝึกอยู่ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า พื้นฐานของความเชื่อของเรายิ่งเรามีความเชื่อนั้นยิ่งตอนที่เราอายุน้อยเท่าไหร่ มันยิ่งหยั่งรากลึก เพราะว่าตอนที่เราเกิดมาในโลกนี้สมองเรามัน fresh เนาะมันพร้อมรับทุกอย่าง input ทุกอย่างเราตีเป็นความจริงหมด ความจริงที่เราเห็นจากคุณพ่อคุณแม่การกระทำของเขา การประพฤติของเขาอะไรเป็น norm ของเราเป็นธรรมชาติของเราในสถานการณ์นั้น เราจะตีโพยตีพายว่านั่นคือธรรมชาติและเป็นปกติ หากบ้านของใครที่เติบโตมาในครอบครัวที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันตั้งแต่เด็กๆ ส่วนมากจากการวิจัยเนี่ยจะบอกแล้วว่าเด็กที่โตขึ้นมาในบ้านที่มีความทะเลาะ กันเยอะๆเนี่ยเขาจะมีความ aggressive หรือมีความดุดันมากกว่าคนอื่น ทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้โตเป็นพื้นฐานที่อยู่ในตัวจิตใจของเด็กคนนั้นก็ได้ตั้งแต่เด็กๆเขาจริงๆเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนดุดัน แต่เพราะว่าเขาเติบโต มาในสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบนั้นเป็นปกติตั้งแต่เด็กๆทำให้ตอนโตขึ้นมาเลยปฏิบัติตัวเองออกมาอย่างนั้น นะครับผมก็ค้นพบเหมือนกันว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ผม ทำโดยความเคยชินทำโดยนิสัยเบื้องลึก มาจากบรรยากาศมาจาก สภาพแวดล้อมที่ผมคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆ อันนี้ผมไม่ได้โทษพ่อแม่ผมนะ พวกเราทุกคนบ้านทุกคนมีปัญหาหมด ไม่มีครอบครัวไหนที่ perfect ทำไมเราถึงต้องช่วยกันที่จะมีเขาเรียกว่ามี grace หรือมีความเข้าใจมี empathy ต่อกันและกันมีความเห็นอกเห็นใจ มีการให้อภัยซึ่งกันและกันก็เพราะแบบนี้นะครับ แต่ คลิปนี้ไม่ได้พูดถึงการให้อภัยนะ ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีก topic นึงที่ก็น่าพูดถึง โอเค เดี๋ยว เข้าเรื่องต่อ พอผมเจอเรื่องนี้ของอาจารย์ลีฟเนี่ยแล้วเรารู้ว่าเราต้อง push through ให้ได้ ผมก็เริ่มพอผมไล่ทุกอย่างที่ผมเคยเชื่อ ความเชื่อผิดๆของผม ความเชื่อที่มันฉุดรั้งไม่ให้ผมไปถึงศักยภาพของผมแล้ว ผมก็ค่อยๆ ทดแทนมันด้วยเมล็ด ด้วยความเชื่อที่ถูกต้อง ผมเริ่มหา ข้อพระคัมภีร์ที่ ตอกย้ำถึงคุณค่าในตัวของผมที่พระเจ้ามองผมมา ผมเริ่มเขียน positive affirmations เองหรือคำพูดที่ผมพูดกับตัวเองในเชิงบวกไม่ว่าจะเป็น ผมเชื่อมั่นว่าผมทำได้ วันนี้ผมอาจจะยังทำได้ไม่ดีเพียงพอแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมจะสู้แบบไม่ท้อถอย และผมพร้อมที่จะเรียนรู้ผมพร้อมที่จะรับผิดชอบผมสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ในทุกอย่างที่ผมคาดฝันไว้ผมสามารถจะทำมันได้ผมสามารถจะเป็นคุณพ่อที่ลูกผมรักผมสามารถที่จะเป็นสามีที่ดีได้ผมสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่น่ารักให้กับเพื่อนๆของผมได้ผมสามารถที่จะเป็นผู้นำที่ดีให้กับลูกน้องของผมผมสามารถที่จะเป็นลูกที่น่ารักให้กับคุณพ่อคุณแม่ผมสามารถจะเป็นคนที่เต็มไปด้วย energy หรือเต็มไปด้วยพลังที่ดีในทุกๆที่ที่ผมไป ผมเริ่มเขียนมันออกมาด้วยตัวผมเองบวกกับพระคำของพระเจ้าที่ตอกย้ำว่าพระเจ้ารักเรามากแค่ไหน แล้วผมค่อยๆตอกย้ำความคิดเหล่านั้นเข้าไปในหัวเข้าไปในจิตใจของผม ทุกๆวัน เช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆบวกกับเริ่มลงมือกระทำบางอย่างที่ตอกย้ำความเชื่อต่างๆเหล่านั้น อย่างเช่น ถ้าผมเชื่อว่าผมทำทุกอย่างได้ ผมก็เลยเริ่มฝึกที่จะทำอะไรบางอย่างที่ผมไม่เคยทำมาก่อนก็คือเอาง่ายๆเลยครับผมเป็นคนแปรงฟันด้วยมือขวา ผมเริ่มฝึกแปรงฟันด้วยมือซ้าย แล้วทำไปทำมาทำได้เว้ย เนี่ยเป็นความ สามารถเล็กๆน้อยๆเป็นเหมือนกับเป็นหลักฐานให้กับตัวผมเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยอุปสรรคอะไรก็ตามหรือสิ่งอะไรก็ตามที่เราณเมื่อก่อน30กว่าปีที่ผ่านมาเราทำไม่เคยได้ แต่วันนี้พอเราตั้งใจเราทำได้ เราไม่แก่เกินไปที่เราจะเรียนรู้เราไม่แก่เกินไปที่เราจะปรับเปลี่ยน แล้วผมเชื่อมั่นมากๆเลยนะครับผมเป็นคนที่เชื่อมั่นมากๆว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณไม่แก่เกินไปที่คุณจะเรียนรู้คุณไม่แก่เกินไปที่คุณจะปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณแล้วผมเชื่อมั่นมากๆว่ายิ่งน้องๆ ที่อายุ20ต้นๆที่ยังเรียนอยู่ที่อะไรโอ้โหน้องๆนี่แบบเป็น เรียกว่าอิจฉามากเพราะว่าแบบพวกยูสามารถที่จะทำอะไรกับชีวิตยูก็ได้ยูสามารถจะมีได้ทุกอย่างที่ยูคาดฝันไว้เลยเพราะเทคโนโลยีตอนนี้มันมีให้เข้าถึงแบบมหาศาลมากๆอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำไมผมต้องทำคลิปแบบนี้ทำไมต้องทำ podcast ทำไมต้องทำช่องทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยเพราะผมอยากจะเอาสิ่งที่ผมเรียนรู้และประสบการณ์ที่ผมมีนั้นมาแชร์ให้กับคนให้มากที่สุด เพื่อที่จะให้ทุกๆคนได้มีโอกาสที่จะ เรียกว่าเจอคำสอนเนี่ย เร็วกว่าตอนที่ผมเจอ ถ้ามันมีคำสอนเนี้ยมาสอนตั้งแต่ยุคที่ผมเรียนอยู่ที่ผมยังอยู่ในมหาลัยที่ผมยังอยู่มัธยมปลาย โอ้โหมันอาจจะปลดล็อกคนอีกมากมายทั่วโลกโลกเราอาจจะเป็นโลกที่ดีกว่านี้แล้วก็ได้ แล้ววันนี้ถ้าผมทำได้อย่างน้อยผมเป็นปากเป็นเสียงคนหนึ่งถึงแม้วันนี้ไม่มีใครฟังขอแค่หนึ่งคนที่ฟังแล้วเอาชีวิตแล้วเอาคำเรียกว่าคำแชร์หรือว่าคำพยานของผมเนี่ยไปลองปรับใช้กับชีวิตของตัวเองแล้วเปลี่ยนชีวิตของคุณนะโอ้แค่นี้ผมก็โคตรคุ้มแล้ว คุ้มมากๆอันนี้เป็นเมล็ดของผมที่ผมกำลังหว่านออกไปให้ในโลกนี้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นหากชอบแบบนี้หากอยากให้ผมทำต่ออยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับจะเป็นกำลังใจผมให้กับตัวผมอย่างมากหากช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า หรือว่าแท็กมาบอกผมหน่อยใน IG ในInstagram ใน X ก็ได้นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ได้ผมแล้วถ้ามันมีประโยชน์นะครับก็ช่วยบอกเพื่อนต่อด้วย ผมเชื่อมั่นว่า เรื่องแบบนี้ทุกคนสามารถทำได้และชีวิตของพวกเราสามารถจะเปลี่ยนได้จริงๆเพราะว่าหลังจากที่ผมฝึก ง่ายๆ1คือ ไล่เรียงlimiting beliefs ของผมทุกอย่าง 2 replace หรือว่าทดแทนมันด้วยสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นความเชื่อที่ถูกต้องความคิดที่ถูกต้องที่จะช่วยผลักดันผมไปให้ถึง ศักยภาพของผมไปถึงเป้าหมายของผม และ3ลงมือกระทำในสิ่งต่างๆที่สอดคล้องกับความเชื่อที่ดีของผมความเชื่อใหม่ๆที่ผมพยายามจะปลูกฝังสันดานใหม่ๆที่ผมพยายามจะปลูกฝัง ชีวิตของผมเปลี่ยนครับ แล้วเนี่ยเป็นเหตุผลที่สุดท้ายแล้วทุกอย่างที่ผมทำ เป็นเหตุผลทำไมผมถึงได้มีโอกาส เจอนิ้ง แล้วเป็นผู้ชายที่พร้อมที่จะดูแลนิ้งและวันนี้ดูแลเจมี่และดูแลทีมงานอีก100 คน และก็ดูแลลูกค้าอีกเป็นพันเป็นหมื่นราย ทั่วประเทศไทยและทั่วโลก และยังสามารถที่จะ ไม่ติดบุหรี่ไม่ติดเหล้า แล้วก็ไม่ต้องใช้สิ่งเสพติดอะไรเลย ผมอาจจะไม่ได้ perfect ทุกอย่างผมยอมรับว่ามีหลายอย่างที่ผมยังต้องปรับปรุงอยู่แต่ ถ้าไม่ใช่เพราะจุดนั้นที่เปลี่ยนชีวิตผมเจไดในเวอร์ชั่นนี้ที่ทุกคนเห็น เจไดแฟนนิ้งเจไดพ่อของเจมี่ ไม่มีทางที่จะมาถึงจุดนี้ได้แน่นอนครับ เพราะถ้าผมยังแต่สงสารตัวเองถ้าผมมัวแต่ยังคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ดีไม่เพียงพอผมคงไม่กล้าแต่งงานผมคงไม่กล้าที่จะขอนิ้งแต่งงานเลยด้วยซ้ำไปเพราะผมคงไม่เชื่อว่าผมจะเป็นสามีที่ดีพอได้สำหรับนิ้ง ผมคงไม่พร้อมที่จะมีลูกและผมคงไม่เชื่อว่าจะเป็นพ่อที่ดีของเจมี่ได้ด้วยเช่นกัน ก็ในคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจ ให้เพื่อนๆทุกคนอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนสามารถที่จะสร้างชีวิตที่ตัวเองต้องการได้จริงๆเริ่มจากความคิด เริ่มจาก ฝัง ฝึก แล้วก็ลงมือทำความคิดที่ถูกต้องที่สอดคล้องกับเป้าหมายของชีวิตของเรา แล้วผมเชื่อว่าชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมนะครับก็หวังว่าจะ enjoy episode นี้และเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งทุกๆคนที่ติดตาม ช่องทางต่างๆของพวกเรา พวกเราคงไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใน episode หน้าอยากจะให้ผมแชร์เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับอยากจะรู้อะไรชอบมากเลยครับเวลามี เพื่อนๆมาถามกันในคอมเมนต์นะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณนะครับ